สวัสดีจ้า ยายไหวเพิ่นเอาปลามาให้ยายไหวอีกแล้วแม่นาเฮานะเพิ่นไปอันกลางมองน้ำฟ้าเฮานะเบิ่งกันได้พี่น้องมีแต่ตัวงามๆบัดเนี่ยพุดะพุดะใส่ลาบก็ได้ใส่แพก็ได้ก่อนอื่นท่านยายไหวให้ได้จังซะอันเสาะเกล็ดด้วยสอนจังซะซะเอาก่อนเพราะว่ายานมีดเอามือ อืมยานมีดเอามือเด้เสาะเสาะเกล็ดเสาะเกล็ดแล้วล้าง ล้างน้ำเกลือน้ำส้มมันก่อน่ะผู้ได้พี่น้องเอ๋ยมีแต่โตงามๆพอปัน ลูกแม่เดียวกัน โอ้โอ้โอ้ยายไหวว่าอีแพรตากไว้หรือเขามักปิ้งฮ้อนๆนั่นก็ได้เนี่ยปิ้งกินกับแจ่วกับตำส้มฮ้อนๆอีกก็ได้ และแปรรูปได้หลายอย่าง ทางอันเฮ็ดลาบก็ได้เฮ็ดกอยหั่นนะเฮาเฮาใส่ใส่แล้วถึงสิตัดหัวตัดหางแล้วกับทุบแล้วก็ฟักจังซี้เออเฉพาะว่าอันเปสภาพได้หลายอย่าง นี่เด้แพร่ไว้หั่นก็ได้สมมุติเฮาแพร่อีไว้ตากนะอืมอันไว้เฮ็ดปลาแดดเดียวนะพี่น้องนี่เฮาแพร่จังซี่แล้วก็ล้าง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 ดีๆซะสองน้ำสามน้ำอะซะจ้ะได้กินโดนใดพี่น้องเอ้ยซะเด้เฮาอันแพร่ยายไหวก็หั้งบ่ถนัด เพราะว่ามันบ่อันแพร่พื้นบ้านเฮามันบ่แม่นมืออาชีพเขาเฮ็ดโบราณบ้านเฮาซะนี่จ้ะอันสมมุติเฮาเฮ็ดจังซี่ล้างสองน้ำสามน้ำแล้วก็ไปหมักใส่เกลือจักหน่อย มันมันค่อยบ่เค็ม
แผ่ให้ดูหน่อย
แล้วก็
คุณยายแผ่ให้ดู
โอ้นี่แล้วเฮาก็เอาไปตากเอาซะเฮ็ดเฮ็ดปลาแดดเดียวนะพี่น้อง อืมเฮ็ดเฮ็ดปลาแดดเดียว ตากไว้ ไว้กินไว้ทอดกับตำบักหุ่งพูดนะพี่น้องเอ้ยจะมันงาม
คุณยายแผ่ให้ดูใหม่
โอ้แพ้ก็ได้เนี่ยสะอันแม่เฮ็ดรุ่นใหม่เขาบ่เคยคันแม่นี่เคยอะสะเด้แพ้ค่อยแพ้แม่ก็หั่งเดี๋ยวนี้ก็บ่เก่ง เพราะว่าแก่แล้วยานมันมีดเอามืออืมได้จังซี่จังซะซี่แล้วก็จ้าพี่น้องอืมนี่ แล้วเขาก็เอาขี้มันนี่ออกเนี่ยมันเขาบ่ขมเนี่ยพี่น้องเอากองไว้ก่อน แล้วก่อนอื่นท่านผ้าโตโตสั่นมันนี่เด้ออันนี้มันดูก อันนี้ท่านบ่มีดูกซะมันค่อยเข้าน้ำเกลือซะจ้ะปาดจังซะเวลาเฮาล้างเฮาอย่างแล้วเฮาไปหมักมันค่อยเข้าน้ำเกลือแล้วก็แห้งง่ายบ่แล้วมันเข้าบ่เหม็นเนอะซะคันคันลาบมันเฮาแก้จังซี่ซะจังซี่แล้วก็ตัดหัวพี่น้องจ้ะคันคันลาบนะเฮ็ดจังซี่จังซี่ล้างล้างดีๆสองน้ำแล้วเฮาเฮาก็เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่แล้วก็ทุบเป๊ะเอาใส่พี่น้องซะอืม เฮ็ดส้มก็ได้เฮ็ดส้มปลาขาวบ้านเฮานะโอ้ยแปรแปรรูปได้หลายอย่างโอ้ยสะอ่อนพี่น้องเอ๋ยว่า ก็ว่า แม่หรือว่าปาน ปานลูกแม่เดียวกัน โอ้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 เจ๋งมันงามอันยาม ยามเฮาแล้วเข้าแล้วเพิ่นไปกลางมองหั่นน่ะมันมันเริ่มพอได้กิน ก็บ่ได้หลายมันมันพอได้กินอันสองมื้อสามมื้อค่อยไปเที่ยวนึง คันไปซุมื้อมันก็ บ่ได้อะซะแล้วก็เฮาก็ตากไว้กิน หรือบ่ทันหยังเฮาก็เฮ็ด ทอดใส่จะหั่นคั้นหมากหรือ กินแอมอันอื่น ก็ได้ซะ คันผู้มักปิ้งคันเพิ่นก็ข้างใส่ไฟเอาคันผู้เพิ่นกินน้ำมันบ่ได้นะ คันผู้มักบันท่านก็นั่นอันนี้ท่านคันแปรสภาพให้ลาบเอาซะ แล้วแม่หังว่าบ่ลาบมันได้ปลาตองใหญ่แล้ว แม่ฟัก ไว้แล้วยานมันเน่านะแล้วแม่แล้วมาใส่ปลาน้อยนี่ก่อนเนี่ย นะโอ้โอ้โอ้ มีแต่ตัวงามๆพี่น้องเอ๋ย อันแพนี่เขาก็ค่อยแล่ไปสิอืม แล่ไปสิแล้วก็เอาจังซี่ก่อน แล้วก็ยักหัวมัน ยัก ยักหัวมันแล้วก็แพร่ไปแล้วเอาขี้มันนี่ออกไงพี่น้องเอ๋ย แล้วก็อย่าลืมแล่สันมันนี่อย่าซะ จ้ะ เอาไว้สะก่อนแล้วเราค่อยล้างเท่เดียวเฮ็ดเฮ็ดแล้วเบิดแล้วนะ เราเราค่อยล้างเท่เดียว ใครอย่างว่ามันตัวใหญ่ อัน ยายไหวแพ้ได้ คันตัวน้อยหัน บ่แพ้ก็ได้ พี่น้องอัน คันคันตัวน้อยนะเฮาเฮ็ดตากแดดนะหั่นดิแล้วก็แล่จังซี่ คันสาธิตตัวน้อยหันโอ้ยยายไหวเอ้ยค่อยบ่อยากแพ้ค่อยแพ้บ่เป็นจังซี่ก็ เฮ็ดจังซี่ก็ได้พี่น้องซะ เอาเอาไส้มันออกแล้วก็แล่สัตว์มันนี่อะซะนี่ นี่อะซะนี่แล้วไปตากแล้วมันทั้งแห้งดอกแล้วมันก็เนื้อมันมันหนาพี่น้องปลาปลาพื้นบ้านเรานะมันก้างก็จริงอยู่แต่แต่มันมีเนื้อ มันมันมีเนื้อหลายนะ คันว่าพื้นปลาขาวนะคันมันแห้งแล้วมันทั้งบ่มีเท่าใดดอกกระดูกมันนะมันกรอบไปนำ เฮากิน กับตำบักหุ่งกับแจ่วบองกับหยังได้เบิดพี่น้องเอ๋ย หรือตำส้มตำหยังซะล่ะ ลางเทื่อกะเอาแต่มืออีใดหาก็ได้ คันมือใดคนไปหาหลายมันก็ แล้วแต่ซอกหมานไผนะมันคามองนะ หากินพื้นบ้านเฮาเพราะว่าอย่างน้อยๆแล้วเข้าแล้วน้ำแล้วก็ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นซะแล้วก็เฮ็ดตากไว้ อย่างน้อยๆเขาก็แอมอันอื่นแด่ คันผู้บ่มักปลาก็ผ่อนเงินเฮาพอบ่ได้ซื้อหลายผู้เฒ่านะจ้ำแจ่วกินกับ ปลาแห้งนี่สองตัวมันก็อิ่มแล้วกับนึ่งผักกับหยังนะสิล่ะกดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อ พุ่นน่ะ <laughs> ยายไหวสะอ่อน เออ กดไลค์กดแชร์ยายไหวเด้อพี่น้องเอ้ยคันอยากปิ้งก็มาเอานำกันเด้อ <laughs> ยายไหวตากแห้งแล้วนะ อืม สิละใส่ไป มักเค็มมักจางนั้นเฮาแล้วแต่เฮาปรุง ปรุงเอาซะน่ะ อืม เพราะว่ามันเคยแต่พ่อแต่แม่เฮาหั้นโอ้ยมีแต่ตัวบักใหญ่ บัดเดี๋ยวนี้หั้นมันคือว่าล่ะ มันก็ลดลงลดลง คือคนนั่นตัวมันน้อยลงนะ <laughs> สมัยตะกี้ว่าเส้นตัวใดเส้นแพร่บักใหญ่ ปลาตะเพียนนะ อันนี้เพิ่นฮ้องปลากุ้มว่าเส้น จักมันแพร่มาแต่ไส เออ อย่าทันให้มันทันได้มันเน่าคันมันเน่าให้มันเละสิล่ะกดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อ คันอยากปิ้งอยากกินนั่นนะบ๊ายบายแซ่บ